ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ ไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ จากสถิติในปัจจุบัน พบว่าผู้สูงอายุในไทยนั้นมีประมาณ 12 ล้านคนค่ะ หรือกว่า 18.3% ของประชากรทั้งหมดเลยทีเดียว แต่เกษียณแล้วใช่ว่าจะไร้คุณค่านะคะ เพราะผู้สูงอายุยังเป็นหนึ่งในกลุ่มประชาชนที่สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศได้ นั้นทำให้หลายบริษัทออกนโยบายรับคนสูงอายุจำนวนมากนะคะ ที่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเข้ามาทำงาน เพื่อสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ พร้อมพัฒนาคุณค่าแล้วก็คุณภาพชีวิตของชาวสูงวัย ชบาจะมาชวนดูตัวอย่างกันว่ามีบริษัทไหนที่ประกาศรับวัยเกษียณเข้าทำงานกันบ้าง ที่แรกเลยค่ะ Superstore Lotus ค่ะ มีคุณสมบัตินะคะ ต้องอายุ 60 ปีขึ้นไป ตำแหน่งนั้นก็แล้วแต่สาขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การจัดเรียงสินค้าหรือว่าเป็นแคชเชียร์ สำหรับวัยเกษียณนั้นสามารถเลือกวันแล้วก็เวลาทำงานเองได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีสวัสดิการเพิ่มเติมนะคะ เช่นเงินสมทบค่ารักษาพยาบาล หรือมีการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ที่ที่2นะคะคือ ikea ค่ะ มีคุณสมบัติเลยก็คือต้องอายุ 55 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดการศึกษาค่ะ ส่วนตำแหน่งนั้นก็แล้วแต่สาขาอีกเช่นกันนะคะ เช่นอาจจะเป็นพนักงานขายหรือเป็นพนักงานล้างจานก็ได้ สามารถเลือกกะทำงานได้ มีสวัสดิการเช่นค่ารักษาพยาบาล แล้วก็การฝึกอบรมเพิ่มทักษะค่ะ บริษัทที่3นะคะคือ central กรุ๊ปนะคะ มีคุณสมบัติก็คืออายุ 55 ปีขึ้นไป ตำแหน่งที่ประกาศรับก็จะเป็นตำแหน่งพนักงานครัว พนักงานผักและก็ผลไม้ค่ะ จะมีสวัสดิการก็คือมีการปรับเงินเดือนประจำปี มีค่าคอมมิชชั่นสำหรับพนักงานขายด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีเงินสมทบค่ารักษาพยาบาล มีการตรวจสุขภาพประจำปีให้ด้วยค่ะ บริษัทที่ 4 นะคะคือ Big C ค่ะ ต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีตำแหน่งที่ประกาศรับก็คือธุรการ พนักงานต้อนรับลูกค้า หรือเภสัชกรร้านเพียวค่ะ บางตำแหน่งต้องทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน หยุด 1-2 วันต่อสัปดาห์นะคะ บางตำแหน่งระบุว่าต้องทำงานเป็นกะได้ด้วย ส่วนที่ที่ 5 นะคะก็คือคาเฟ่อเมซอนต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปเช่นกัน ตำแหน่งที่ประกาศรับก็คือบาริสต้าค่ะ จะเปิดรับเฉพาะร้านค้าที่ร่วมโครงการคาเฟ่อเมซอน for Chance นะคะ ซึ่งร้านที่ร่วมโครงการนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานของผู้สูงวัยค่ะ สามารถเจรจาชั่วโมงทำงานได้ด้วย และที่ที่ 6 นะคะก็คือ homepro อายุต้อง 60 ปีขึ้นไปเช่นกัน ตำแหน่งที่ประกาศรับก็คือพนักงานขายหรือแคชเชียร์ค่ะ สามารถเลือกทำงานสาขาใกล้บ้านได้ เริ่มแรกจะให้ทำงานเป็นพาร์ทไทม์ก่อนนะคะ ค่าจ้างนั้น 400 บาทต่อวันค่ะ แต่มีเบี้ยขยันแล้วก็ปรับเงินเดือนตามความสามารถอื่นๆ เช่น ความสามารถด้านภาษาเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้แล้วคณะกรรมการค่าจ้างนั้นได้กำหนดอัตราค่าจ้างสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในประเภทงานเสมียน งานพนักงาน งานที่เกี่ยวกับการค้า งานด้านบริหาร แล้วก็งานที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของลูกจ้างสูงวัยนะคะ โดยคิดอัตราค่าจ้างรายชั่วโมงอัตราเดียวทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า 45 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ไม่ควรทำงานเกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ไม่เกิน 6 วันต่อสัปดาห์ สวท่านใดที่ยังมีไฟ มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะทำงานในวัยเกษียณกันอยู่แล้ว แล้วก็ลองหาข้อมูลแล้วก็สอบถามไปยังหน่วยงานดูนะคะ ชบาอยากให้สวทุกท่านตระหนักในคุณค่าที่มีอยู่ในตัวเอง แต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ